ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของเฮียโกนะคะเฮียโกเลขมีที่มางวดนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะคะ ให้มาแล้วมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลขน่าจะเข้านะคะงวดนี้แก้มือใหม่นะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์โทรมาสองเทีย บ่เข้าสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมานี่ถ้าหนูจำบ่ผิดให้ศูนย์ห้าบนเนาะ
แม่นศูนย์หาบน
ออกศูนย์หกล่างแล้วก็ให้สามหกสามเก้าอหย่างเนี่ยแหละเนาะ
อ่าแม่น
บ่เข้า
บ่เขา
งวดนี้อาจารย์โทรมาว่าจั่งใดเฮีย
โทรมางวดนี้ว่า เสเขาแน่นอนงวดนี้ว่าซั่นนะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
บ่ สิเข้าล้านเปอร์เซ็นต์สิไปไปบังคับกองสลากบ่
จักแล้ว
<laughs> คือเว้าเป็นตะมัน
เตี้ยแกก็ว่า
<laughs> อาจารย์แม่ บ่ให้เขาบ่มีเงินเติมน้ำมันค่ารถไปฟอกไตเด้
ก้อนมือ ก้อนที่เลขออกมือหนึ่งก็ได้มาอยู่เก้าสองเจ้าว่ามันเลขหลายตัวเราก็บ่โทรบอกแกว่าเลยบ่โทรบอก
อบอกเพิ่นนั่นนี่ จ้า อ้าว
แบบมันหลายตัวแล้ว
ก็สิเป็นหยังเนาะก็ว่าด่วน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 เพิ่มอีกตัวหนึ่งหางเดียวผู้ใดสิบ่ซื้อมันแต่ว่ามันเป็น
เจ้างวดนี้แกบอกไว้อยู่ว่า
เป็นเลขจ่ายเครื่องเด้อเก้าสอง หมดว่างั้น
งวดลงหัน
แม่นจ่ายเครื่อง แกบอกว่าจั่งใดเอาเงินให้เพิ่นไป
ก้อนมือเลขออกที่โทรมาบอกตัวเดียวเด็ดๆเลย
ฮะ
จ้าอันนี้ให้เอาเอามา เอามาลองมันก่อน จ้ามือมือเลขออกมือหนึ่งที่
สิเด็ดหางเดียว
ที่เด็ดหางเดียว
คืองวดแปดแปดนั่นบ่
แม่น
กับงวดว่างหันก็เด็ดมาหางเดียวบอกเก้าสองแทนที่สิโทรบอกเนาะ
แจ้ว่ามันหลายตัวแล้วแกก็เลยยัน
อืมหลายโตมาด่วนๆหางเดียวผู้ใดสิบ่ซื้อ
เอฟซี เอฟซีบ่บ่เอานำบ่
ได้ได้ หางเดียวนั่น จ่ายเครื่องก็เอาดิอืม แต่เสียดายเนาะ เลขออกแล้วรีขึ้นบ่ได้ลงไปให้ เอฟ
แม่น
ซี ด่า
เออแม่น
ยอมรับสภาพเนาะด่าก็ด่า <laughs> เพิ่นว่าจั่งใดงวดนี้
แม่น <laughs> แกมันหลายตัวแล้วแกก็เลยบ่บอกมัน
อืมงวดนี้ให้โทรมามื้อนี้แม่นบ่
แม่นโทรมามื้อนี้สองเที่ย
สองรอบเลย
สองรอบ
อืม
ข้างบน
ให้
ข้างบนให้
บนเด้อค่ะ
ห้าเก้า
บน ห้าเก้า
อันเน้นพร้อมนี่นี่
จ้า
เน้นห้าเก้า
มันมีสองคู่หรือคู่เดียว
เออมีสองคู่
ห้าเก้ากับห้า
ตัวหนึ่งแปดเก้า
กับหยัง ห้าเก้ากับแปดเก้าเน้น
ข้างล่าง
เน้นเน้นยัง
เน้นห้าเก้า
ห้าเก้ากับแปดเก้าบน
บ่ต้องกลับแกว่า
ล่าง
ล่าง ล่างให้มา เจ็ดสองแปดกับแปดสอง
เจ็ดสอง กับแปดสอง
เน้น
เน้นตัวใด
เน้นเจ็ดสอง
เน้นเจ็ดสอง
บ่ต้องกลับแจ้ว่า
ตรงๆเลยมันปะ
ซื้อตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
เราก้อนเลขออกมือหนึ่งจะฟันให้หางเดียวมันบ่
ที่ฟันหางเดียว
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่
แจ้วางซั่น
เพิ่นว่า
<laughs>
ตรงๆไม่ต้องกลับอันนี้เป็นคำเว้าของอาจารย์เด้อค่ะนนทิยากับเฮียเว้า
แม่
เว้าตามเพิ่น
เว้าตามเพิ่นซื่อ
สำหรับเฮาเฮ็ดสูตรบ่เป็นบ่กล้าเว้าดอกเนาะว่ามั่นใจส่ำใด เราคือได้ยินว่าฝันเฮียเฮียฝันว่าจั่งใด
ฝันว่านนทิยาน่ะเอาแว่นมาให้เมื่อคืนเนี่ย พอ
แว่นหยัง
แว่นตาพอดีสิได้ใส่ไปฟอกตัวก็เลยถามว่าราคาจักบาทนี่
เอาแว่นตามาให้อืม
แปดพันว่าซั่น ก็ใส่เอา
เลขฝัน
เออ ฝันเมื่อคืนนี่
นนทิยาเอาแว่นตามาให้เอามาจากอัน
<laughs> อันเดียว
ราคาแปดพัน
อ่า
ตีว่าจังไดบาทเนี่ย
บ่มีแนวตีแล้ว
สมมุติ
สมมุติ
สิบ่แม่นแปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์บ่
ห้วย ก็แปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์เป็นมันแล้ว
อืมเพื่อออกเล่าเนาะ
<laughs>
แปดศูนย์ ราคาแปดพันแหม
อันนี้ ราคาแปดพัน
นี่ เขียนแบบนี้เรา เอฟ ซี ก็ตัดเอาเด้อนนทิยาตัดได้แค่แปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์
ก็มีเท่านั้นตัวก็มีแต่ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์นั่น
อืมเพื่อมันออกล่าออกไทยเนาะ อันนี้เลขฝันเด้อพี่น้องเลขฝันวงกลมให้นี่คือเลขฝัน
อันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี่ดินี่ก็ได้
อืมฝันเมื่อคืนนี้แล้วเลขมีที่มาอาจารย์ก็ให้มามือนี่
ให้มามื้อนี้
โทรสองรอบมันบ่
สองรอบแล้วมื้อนี้ โทรมาว่าสองว่าให้เน้นนะ
อืมให้เน้นรอบสองว่าให้เน้น
รอบแรกบอกบอกตัวเลขแล้วบ่บ่บอกนะว่าเน้นตัวใด
อืม
วันนี้ก็เลยโทรมา ว่าให้เน้นตัวนั้นตัวนี้
ก่อนเลขออกมือหนึ่งแล้วสิฟันให้หางเดียว
เออแม่น ก็เลยว่ามันคือจ่อแท้ซั่นเนาะ
คือบ่ฟันให้ก่อนจักมือสองมือนะสิได้หาทัน
มือเดียวซั่นนะให้มือเดียว
อืมสิมาแบบหวดเลขแปดแปดนั่นต้นนะ
มาแบบนั้นนะ
หางเดียวก็ซื้อได้ อ้าวสรุปเด้อค่ะแนวทางของเฮีย
เนาะ หางเดียวซื้อได้เนาะ
มันเลขบ่หลายตัว แสดงว่าเพิ่นมั่นใจ อาจารย์สร้างความมามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า ข้างบนเลขมีที่มางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดข้างบนห้าเก้าแปดเก้าเน้นห้าเก้าข้างล่างเจ็ดสองแปดสองเน้นเจ็ดสอง เลขความฝันนะคะความฝันเฮียโกฝันนนทิยาเอาแว่นตามาให้ราคาแปดพัน ตัดให้แล้วแปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะคะ เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อนนทิยาตีได้ซ้ำนี่นะคะราคาแปดพันก็ตัดได้แค่แปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะคะ นะคะ คนที่ฝันเฮียโกฝันเด้อค่ะบ่แม่นอาจารย์อาจารย์จะไม่มีเลขฝันมีแต่เลขมีที่มา เสียดายเนาะหางเดียวแทนที่เสียมาเลยเนาะน่าสิโทรด่วนๆอันนี้ย่ำออกแล้วจังว่า เอฟ ซี จะว่าพูดทำไมเลขออกแล้วพูดทำไมใครๆก็พูดได้
เออแม่นอีหลี
มันรีขึ้นบ่ได้เนี่ยละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อหลายเพิ่นก็เสียดายก็สู้ๆเด้อค่ะตัวเลขก็มีเขามีรุดนะคะหัวอกเดียวกันนนทิยาก็บ่ถูกนะคะที่ถือก็ถือแต่สองสองผู้ขาวนั่นแหละค่ะพ่อได้ค่ากับเขาวนะคะส่วนตัวเฮียมักส่วนตัวมักบนหรือมักล่างเลขอยู่ในนี่
บ่ทันมักจักแนว
บ่มักเลขฝันก็บ่มัก
บ่มักจักแนว
เพิ่นสั่งไว้บ่ว่าบ่ต้องซื้อ
บ่บ่ได้สั่งงวดนี้บ่ได้สั่ง
บ่ต้องซื้อเด้อให้มันออกนะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนะบ่ต้องซื้อข้างบนนี่เก้าอยู่ท้ายเนาะข้างล่างนี่สองอยู่ท้าย
เนี่ย
ตรงๆไม่ต้องกลับอืม
แกบอกว่าบ่ต้องกลับนะ
กลับก็สิเปลียงทุนเนาะ
<laughs>
ค่ะเลขเพิ่นมาน่ะมันมาตรงๆนะงวด
คันว่าบ่กลับก็บ่ต้องกลับแหล้ว
งวดที่ผ่านมานี่ศูนย์ห้าเนาะศูนย์ห้าบนมันออกศูนย์หกเพิ่นเพิ่นจับบ่ถูก
<laughs> อุ๊ย
อุ้ยอ้าวแล้วเลขวิ่งเด้เพิ่นให้วิ่งบ่
ตัวเก่า
ตัวเก้าตัวใดตัวเก้า
ห้าเจ็ดเก้าคือเก่าอืมนี่งวดที่สี่ดอกให้ห้าเจ็ดเก้า
วิ่งห้าเจ็ดเก้า อืม
งวดนั้นเข้าเก้าตัวเดียว
วิ่งห้า วิ่งเจ็ด
หลังบ่เข้า
วิ่งเก้าบนล่างมันบ่เลขสามตัวนี่
แม่น
วิ่งบนล่าง
ส่วนมากมันเป็นบน
อืม
ถัดมาสองสองอย่างมันจั่งสิมีหลัง
เลขเพิ่นมันสอบมาบนเนาะ
แม่นถัดมาบนสี่งวดเห็นไหมหาหาเจ็ดเก้าคือเก่า
ฝัน แม่น
บ้านเลขประจำวันก็บ่แม่น
ลาว อืมบ่เคยฝันแม่นบ่ฝันว่ามีคนเอาแว่นตามาให้นี่บ่เคยฝันแบบนี้แม่นบ่
บ่บ่บ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันเกี่ยวแว่นตาแม่นบ่คันให้หนูตีหนูก็ตีศูนย์ศูนย์ได้คันบ่มีราคาเพราะว่ามันเป็นกลมๆเนาะ
แว่นตาเนาะ
มันเป็นกลมๆ
มันมันมันคือกันเนาะ
กลมๆสองอันไหมก็ศูนย์ศูนย์แต่ว่ามาบอกว่าราคาแปดพันนี่เนาะมันเลยเป็นปัญหาอยู่หรือมันสิออกแปดศูนย์ศูนย์หรือลาวนี่แหม
แม่น อืมจักแหล้ว
<laughs> ก็บ่แน่เด้เนาะ
บ่ตีแล้ว
หมู่บ้านนี่ลาวออกแปดสองสองวันศุกร์นี่ออกแปดศูนย์ศูนย์นุก็สิน่าอยู่ <laughs> มันชอบออกเลขแปลกๆได้ลาวนี่อืมเฮียเพิ่นว่าเพิ่นบ่ตีนะคะนนทิยาตีก็บ่รู้
<laughs> บ่ บ่เคยฝันจักเที่ยนะ
ก็บ่รู้ว่าจะตีผิด
บ่เคยฝันว่ามีคนเอาแว่นตามาให้จักเที่ย
ตีผิดตีถูก นะคะอ้าวสรุปอีกรอบจะให้ เอฟ ซี เข้าใจง่ายๆแนวทางของเฮียโกนะคะขอแก้มือใหม่อาจารย์เพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะก่อนเลขออกมือหนึ่งเพิ่นจะมาฟันให้หางเดียวสำหรับมื้อนี้เอาไปก่อนบนสองคู่ล่างสองคู่นะคะข้างบนเลขมีที่มางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเลขวิ่งสามารถวิ่งได้บนล่างเลขติดนะคะมีห้ามีเจ็ดมีเก้า จับคู่ให้บนหาเก้าแปดเก้าเน้นหาเก้าข้างล่างเจ็ดสองแปดสองเน้นเจ็ดสองนะคะ เลขความฝันเฮียโกฝันฝันว่านนทิยาเอาแว่นตามาให้นะคะ ราคาแปดพันนนทิยาตัดให้แปดศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม แต่ว่าความฝันของเฮียสังเกตดีๆเด้อพี่น้องเด้อมันชอบไปประเทศลาวนะคะนะคะเฮากับรุ่นห้าบาทสิบบาทพอได้ค่ากับข้าวนะคะนะคะ ขอบคุณเฮียหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้เอฟซี
ขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะ